ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับนี่ อยากงามให้ล้างถ้วย อยากสวยให้ล้างจานนะครับ โยมก็เลยช่วยงานทั้งวันนะครับ อยู่ที่โรงครัวนี้นะครับเนี่ย อีหยัง ล้างถุงเตรียม นี่ล้างปิ่นโตเนาะนี่เนาะ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับนี่ ถ่ายภาพตั้งแต่เช้านะครับ นี่ยังเหลือเพลนะครับ ภัตตาหารเพลของคณะช่างนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ฝนฟ้าชลทานตกลงมาอนุโมทนากับผู้สอบได้นะครับเนี่ย มื้อใดเพิ่นสิกลับมามหาอำนวย เอา บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่ เด้อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายภาพนะครับนี่ <laughs> จกสลากได้จักอันแล้วนี่ <laughs> นี่นะครับ นี่ญาติโยมฝากทุเรียนมาถวายนะครับ พระแล้วยังไม่พอนะครับ มาแจกแก่ญาติโยมอีกนะครับนี่ เด้อ ได้ทุเรียนไปคนละหนึ่งลูกนะครับ วันนี้นะครับนี่ เป็นบุญพิเศษของญาติโยมนะครับ ทิดต้อม ทิดไมโลนะครับ นำทุเรียนมาถวายพระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยแจกแก่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ว่าจะทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แต่มันสุกไม่พร้อมกันนะครับ ก็เลยแจกแก่ญาติโยมไปนะครับ ให้รับประทานที่บ้านนะครับ